ติ๊กสารภาพทุกอย่างที่ทำไปเพราะเป็นหนี้ยันทองน้องวีจิยังขายไม่หมด รายการโหนกระแสวันที่ 7 กันยายน หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการได้สัมภาษณ์ติ๊ก กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ เปิดใจครั้งแรกกรณีเตียงหักหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ โดยหนุ่มศรรามได้ตั้งคำถามว่า หย่าเพราะแก้เคล็ดหรือมีปัญหา แล้วเขาเสียความรู้สึกอะไร ซึ่งสาวติ๊กก็ได้ตอบว่า หย่าเพราะมีปัญหาค่ะ ไม่ได้แก้เคล็ด แต่ที่ต้องพูดว่าแก้เคล็ด เพราะต้องรักษาความรู้สึก ว่าอย่างน้อยเราน่าจะทำให้พี่หนุ่มกลับมาอยู่ในจุดเดิมได้ ความรู้สึกเขาพังในตอนแรกๆ ตอนเข้ามาในชีวิตพี่หนุ่ม หนูมีหนี้ตอนแรก 300,000 แต่ทีนี้ก็กลายเป็นหนี้อีกอัน ที่หนูปล่อยยึดรถมอเตอร์ไซค์ แล้วรถก็ไปยึดที่บ้านหนู ยึดเข้าหลักทรัพย์ พี่หนุ่มก็เลยต้องจ่ายหนี้อีกที โดยเขาไม่รู้มาก่อน แต่เขาก็ช่วย และหนุ่มกรรชัยได้ถามต่อว่าเอาเงินไปทำอะไร เล่นการพนันไหม สาวติ๊กจึงตอบว่า เอาตังไปใช้หนี้ค่ะ รอบแรก ยอมรับว่าเล่นแต่หนูหาเงินคืนเขาไม่ได้ในเวลานั้น หนูหายืมคนรอบข้างทั่วไป โดยไม่รู้จักกู้ กู้ที่มีดอกเบี้ย แพงร้อยละ20 หนูไม่รู้หนูยืม แต่ช่วงนั้นเขาไม่ให้ยืม เขาเอาไปบอกพี่หนุ่ม แต่ครั้งนี้ขอให้เร่งรัดการเอาหนี้คืนคนละแสนสองแสน หนูเลยต้องใช้วิธีกดเงินของพี่หนุ่มไป เพราะหนูรู้รหัส ATM พี่หนุ่มอยู่แล้วค่ะ และหนุ่มกรรชัยยังได้ถามต่ออีกว่า ทุกวันนี้ยังมีหนี้อีกไหม แล้วได้เอาทองของลูกไปขายหรือเปล่า แล้วถามว่าเอาไปหมดเลยหรอ สาวติ๊กจึงตอบว่า หนูไม่มีหนี้แล้ว หนูไม่มีหนี้ เพียงแต่หนูอยากได้โฉนดที่ดิน2แปลง กับการใช้หนี้ให้พ่อบางส่วนไถ่โฉนดที่ดินให้พ่อคืนมา มันอยู่แค่ช่วงแรกค่ะ ทองของลูกบางเส้นหนูเอาไปขาย แต่ไม่ได้เอาไปหมด พี่หนุ่มเขาคิดว่าหมด แต่ไม่หมด ทุกอย่างเขาคิดและไม่เชื่อหนูแล้ว โดยหนุ่มกรรชัยก็ยังถามต่ออีกว่า เขาบอกทองที่เฮียฮ้อให้มา ทองที่คุณนิดอรพรรณให้มา ทองที่ผู้ใหญ่ให้มาเป็นขวัญถุงตอนลูกคลอด เขาบอกว่าคุณเอาไปขายหมดเลย เหลือแค่ล็อกเก็ตตกลงมาที่มือเพราะมีคนชื่อปรีชา พาคุณไปขายของ เขาเห็นว่าล็อกเก็ตน่ารักดีเลยซื้อต่อจากคุณ 4,500 บาท และล็อกเก็ตนั้นไปอยู่ในมือหนุ่มได้ยังไง หนุ่มบอกว่าเป็น10 สาวติ๊กจึงตอบว่า ทองของลูกบางส่วนหนูได้ขายไปจริง อันนี้เป็นอันแรกก่อนมีใบหย่าเป็นทอง3 บาท แต่ไม่ถึง10ทองที่เอาไปขายก็เอาไปขายทีละเส้นมันมี50 ตังค์ อันนี้คือรอบแรก ทองนี้เป็นการใช้หนี้รอบแรกก่อนหย่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจากรอบแรกค่ะ รอบที่2เคลียร์แล้ว หนูไม่มีหนี้อะไรแล้ว รอบนั้นหนูเอาเงินไปเคลียร์หนี้ของหนูตรงนั้นหมดแล้ว หนี้ของหนูไม่มีแล้วค่ะ